ครับก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Mr. M DIY นะครับ ก็สวัสดีผู้ติดตามผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการซ่อมแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ พอดีว่ามีพี่เขา อยู่ใกล้ๆกันนะครับให้มาช่วยดูแบตเตอรี่ ลิเธียม ก้อนนี้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าเห็นว่า มันเสียใช้งานไม่ได้นะครับพอดีสั่งซื้อสั่งแพ็คมาจากในแอปนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าใช้งานไม่กี่วันแล้วก็มัน เสียแล้วก็ใช้งานไม่ได้ แล้วก็ส่งไปที่ร้านนะครับให้ร้านเขาแก้ไขให้ ก็ ร้านก็แก้ไขให้นะครับแล้วก็กลับมาก็ไม่กี่วันก็ เสียอีกนะครับใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้มันก็มี มัน เสียเงินเสียเวลาหลายอย่างนะครับแล้วพี่เขาก็ให้ผมมาช่วยดูแลให้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับต้องแกะดูนะครับ อันนี้เบื้องต้นก็ วัดโวลต์นะครับ โวลต์ได้ 2.2 นะครับ ก็ผมก็ได้คุยกับพี่เขาแล้วนะครับว่า ถ้าชาร์จไม่เข้านะครับอันนี้ผมลองชาร์จแล้วนะครับพี่เขาลองชาร์จแล้วนะครับชาร์จไม่เข้า ก็นั้นผมก็จะแกะนะครับแกะออกมาดูนะครับ แต่ละเซลล์นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ bms นะครับแอคทีพบัลล้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ วัดโวลต์นะครับ ไม่ผ่าน bms ลองดูนะครับ 10.2 นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีก้อนในเสียหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะ bms ออกนะครับ 3.3 3.32 3.34 ก้อนนี้นะครับ0 โวลต์เลย ก้อนนี้ 3.56 โอเคครับก้อนนี้นะครับมีปัญหา ก็คงต้อง ทดลองชาร์จนะครับเฉพาะก้อนนี้นะครับลองกระตุ้นดูนะครับว่าขึ้นมาไหมนะครับโวลต์ ครับก็เดี๋ยวผมจะชาร์จ ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ผมเดินกระแสอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ ตั้งโวลต์ไว้ที่ 3.3 นะครับ คือขอให้ชาร์จให้เข้าก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมชาร์จไว้เมื่อวานนะครับ ก็โวลต์ก็ ขึ้นมาใกล้เคียงกับก้อนอื่นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัดโวลต์กันนะครับ ก็ก้อนที่มีปัญหานะครับคือก้อนนี้นะครับ ก็ขึ้นมา 3.3 แล้วนะครับ โวลต์ก็ขึ้นมาใกล้เคียงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับแกะแพ็คออกมา balance top balance อีกทีนึงนะครับก็ต้องเอามา balance นะครับเพราะโวลต์มันไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับก็หลังจากผมแกะแพ็คออกมาหมดแล้วนะครับก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้แบตค่อนข้างจะมีบวมบ้างแล้วนะครับหลังจากแกะออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาขนานกันนะครับ ก็บวกบวกลบลบลบนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมได้ balance นะครับ แบตเตอรี่นะครับทิ้งไว้นะครับ ก็ บวกบวกบวกลบลบลบนะครับ ขนานทีนี้ผมก็เอามาชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ ด้วยเครื่องชาร์จ iMac B6 ตัวนี้นะครับ ก็กระแสชาร์จอยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ เต็ม max ของเครื่องนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการ top balance นะครับคือเรา balance ไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับเป็นการ top balance ก็เผื่อว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ยังเซลล์นี้ยังใช้ได้นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ ก็ช่วยประหยัดเงินทางด้านเจ้าของไปได้เยอะนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ทดลองดูก่อนนะครับถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะชาร์จทิ้งไว้นะครับ ครับก็หลังจากที่ผมชาร์จทิ้งไว้นะครับก็ วันนึงกับคืนนึงครับก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับก็แบตเตอรี่ก็เต็มทุกก้อนแล้วนะครับ แต่ผมก็ขนานทิ้งไว้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่า IR กันนะครับ ก็ ก้อนนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาลองวัดค่า IR กันดูนะครับ อยู่ที่ 2.9 นะครับ นี่ 2.2 นะครับ 2.3 2.2 นะครับ ก็เป็นนั้นว่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่อันนี้มากกว่าเพื่อนอยู่นะครับก้อนที่มีปัญหา 2.9 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปทดลองดิสชาร์จ ก้อน ที่มีปัญหาก่อนนะครับ เพราะว่า3ก้อนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ไป ดิสชาร์จดูนะครับ ครับผมก็ได้ทำการดิสชาร์จแล้วนะครับโดยเครื่อง iMac B6 ตัวนี้นะครับ ก็เต็มที่ได้แค่ 2M นะครับ ก็เดี๋ยวทดลองดิสชาร์จดูนะครับ มันเครื่องอันเล็กนะครับ ได้สูงสุดแค่ 2M นะครับก็น่าจะเป็นวันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้นะครับ ก็หลังจาก ที่ผม ทดสอบนะครับ ผลปรากฏว่าแบตเตอรี่เซลล์นี้นะครับที่มีปัญหานะครับก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ที่ผมเจอปัญหาใหม่นะครับ บอร์ดนี้นะครับ อันนี้เป็นบอร์ด bms แล้วก็ Active Balance ในตัวนะครับมีปัญหานะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทดสอบนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับจะ เกิดความร้อนนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้แบตเซลล์หนึ่งนะครับเหลือ0โวลต์นะครับแล้วก็อีกเซลล์หนึ่ง โวลต์สูงนะครับ ก็ได้แจ้งทางเจ้าของเขาแล้วนะครับว่าจะเปลี่ยน bms แล้วก็ Active Balance ด้วยนะครับ ก็ bms นะครับที่ผมสั่งมาเป็นของดาลี่นะครับแบบนี้นะครับน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นขนาด 20 แอมป์นะครับ ชาร์จ 20 แอมป์ใช้ 20 แอมป์เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายวัดอุณหภูมินะครับ เพราะว่าแบตชุดนี้นะครับผมได้ทำการ test load แล้วนะครับก็ประมาณ 20 กว่าแอมป์นะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับก็เลยเอาแค่ 20 แอมป์พอนะครับเพราะว่า ทางด้านเจ้าของก็เอาไปใช้ในไฟแสงสว่างนะครับไม่เกิน 5 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ ก็เอาตัวเล็กๆพอนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ส่วนอันนี้ก็เป็น Active Balance นะครับ ก็มีขนาด 5 แอมป์นะครับ นี่ครับขนาด 5 แอมป์ ก็สาเหตุที่ผมเลือก 5 แอมป์นะครับเพราะว่าแบตมัน บางก้อนมันไม่ค่อยดีเลยนะครับผมวัดค่า IR test load ต่างๆนะครับ ก็ก้อนที่0โวลต์นะครับมัน มีปัญหานะครับก็ให้ Active Balance ช่วยเกลี่ยนะครับ ก่อนประกอบนะครับเรามาวัดโวลต์กันก่อนนะครับ ก็วัดโวลต์นะครับ 3.3 นะครับ 3.3 3.4 นะครับ 3.4 นะครับ 3.35 นะครับ 3.34 นะครับก็โอเคครับ โวลต์ก็เท่ากันใกล้เคียงกันนะครับ ครับก็ หลังจากผมต่อสายนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันนะครับ ว่า ทั้ง4เซลล์โวลต์เท่ากันไหมนะครับ เพราะว่านี่เราใส่ Active Balance แล้วนะครับ 3.34 นะครับ 3.34 3.34 3.34 นะครับเท่ากันเป๊ะ แล้วก็วัดโวลต์นะครับ ก่อนออก bms นะครับ 13.36 นะครับ แล้วก็หลังจาก bms นะครับ 13.36 นะครับ ก็โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก่อนผมจะหุ้มนะครับ อันนี้นะครับก่อนผมจะหุ้ม จะ ทดลองใช้งานก่อนนะครับ ทดลอง test load แล้วก็ชาร์จนะครับใช้งาน เผื่อว่าแบตเซลล์ที่มีปัญหานะครับ ก็เป็นพัดลมนะครับ พัดลม DC เดี๋ยวทดลองใช้งานนะครับ ก่อนจะส่งคืน ลูกค้านะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พัดลมนะครับเปิดแล้วนะครับพัดลม ก็เดี๋ยวมาชมกันว่ากินกระแสกี่แอมป์นะครับ กินกระแสพัดลม DC ตัวนี้กินกระแส2แอมป์นะครับ เปิดสุด อะไรมาปิดกั้วนิดนึงนะครับเผื่ออะไรตกใส่นะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะ ทดลองใช้งานทิ้งไว้นะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ ก็สรุปนะครับแบตเตอรี่ ชุดนี้นะครับแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ก็ หลังจากที่ผมเอามาเช็คนะครับ มีอยู่เซลล์หนึ่งนะครับ0โวลต์ แล้วก็อีกเซลล์หนึ่ง โวลต์สูงนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการชาร์จกระตุ้นนะครับ ก้อนที่0โวลต์นะครับก็ชาร์จ discharge ชาร์จ discharge อยู่หลายรอบนะครับ ทดลองใช้งานนะครับ ก็ยัง ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็เอามา ชาร์จเอามา balance นะครับแล้วก็ชาร์จขนานชาร์จ balance อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอามาประกอบเป็นแพ็คนะครับ ก็หลังจากที่ผมประกอบแพ็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ทดลองต่อ BMS ตัวนี้นะครับตัวเดิมนะครับของลูกค้า ผลปรากฏว่า ตัวนี้ร้อนนะครับ มันร้อน ร้อนเอามือไปโดนอีกไม่ได้นะครับร้อน ก็ผมก็ได้แจ้งลูกค้านะครับทุกขั้นตอนนะครับผมแจ้งลูกค้าหมดนะครับว่า ทำอะไรยังไง อันไหนช่วยได้ผมก็ช่วยนะครับอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับก็ ก้อนนี้นะครับจริงๆก็น่าจะโดนเปลี่ยนนะครับแต่ผมก็ช่วยคือจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่างบประมาณมันเยอะเลยนะครับ ก็ผมก็ได้แจ้งลูกค้าว่า BMS มันเสียนะครับ ก็หลังจากนั้นก็สั่ง bms แล้วก็ Active Balance นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ Active Balance 5 แอมป์นะครับ เผื่อให้มากไว้ก่อนนะครับเพราะแบตชุดนี้มันแค่ 30 แอมป์นะครับ เพราะว่ามันบางเซลล์มันค่า IR ค่าความต้านทานสูงนะครับ แล้วการชาร์จการเกลี่ย จะได้ ทันนะครับ ใช้ Active Balance สูงๆนะครับ ส่วน bms นะครับ รุ่นนี้ผมก็ดาลี่นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ มีวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ เป็น ชาร์จ discharge 20 แอมป์นะครับ ก็สาเหตุที่ผมเลือก 20 แอมป์ก็ จะได้ไม่เปลืองเงินซื้อ แอมป์เยอะๆนะครับ เพราะว่าการใช้งานจริงๆก็ไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ ไม่เกิน 5 แอมป์ 10 แอมป์เพราะว่าเอาไปใช้กับไฟแสงสว่างนะครับ ชาร์จกับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าแบตมัน 30 แอมป์ใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ถึงแล้วนะครับ 30 แอมป์ แล้วก็เป็นการถนอมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ไม่ใช้และชาร์จจนมากเกินไปนะครับ แบตเตอรี่ จะเสียหายได้นะครับ ก็โอเค 20 แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทดลองใช้งานสัก วันสองวันนะครับ แล้วก็จะส่งคืนลูกค้านะครับ ครับก็ จบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ